สวัสดีค่ะ วันนี้พิมพ์ชนกมาแนะนำ ใครที่ปวดฟันน่ะ ให้ใช้ยาสีฟันรุ่งอรุณตัวเนี้ย เรื่องของเรื่องอ่ะ ลูกชายเขาไป ขูดหินปูนมาที่กรมแพทย์อ่ะ แล้วหมออ่ะที่กรมแพทย์อ่ะเขาว่าใครที่ปวดฟัน ให้ใช้ยาสีฟันตัวเนี้ย รุ่งอรุณตัวเนี้ย ใช้ดีมาก มันก็ไม่แพงนะ ห่อละสิบห้าบาทเอง พิมพ์ชนกแนะนำไปหลายคนแล้วให้ใช้ แล้วก็หาย แต่ต้องใช้ตลอดนะ ห้ามเปลี่ยนยาสีฟันแล้วนะ ให้ใช้ตัวนี้ไปตลอด และจะไม่ปวดฟัน และฟันจะแข็งแรงขึ้นนะ ใครที่ปวดฟันลองดูไม่เชื่อ หายจริงๆ คุณหมอที่กรมแพทย์อะให้มาห่อ แล้วพิมพ์ชนกก็ลองใช้ดู ใช้ดี และฟันก็ไม่ปวด ฟันก็แข็งแรงขึ้นนะ พิมพ์ชนกว่านะ วันนั้นไปหาหมอฟันมา ไปอุด ไปอุดฟันมา แล้วหมอบอกว่าพิมพ์ชนกไม่ รากฟันนี่แข็งแรงมากนะ ตั้งแต่ใช้ยาสีฟันตัวนี้มา ไม่ได้โฆษณานะ แนะนำให้ใช้เพื่อนๆที่ปวดฟันอะลองใช้ดูหาย ไม่เคยปวดฟันอะนานมากแล้วไม่เคยปวดฟันเลยเดี๋ยวนี้ แล้วก็แนะนำมาหลายคนแล้ว แต่ลูกชายเอามาให้แม่ใช้แต่ตัวเองไม่ใช้นะ แต่ก็ใช้ดอกบัวคู่อยู่ เขาก็ไม่เห็นปวดนะ แต่ตัวนี้ ดีกว่าสุดยอดจริงๆ แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ